ตอนนี้เราอยู่กับน้องอาติล่านะคะอาติล่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ได้ข่าวว่าเราเป็นลูกครึ่งด้วยใช่ไหม
เป็นลูกเสี้ยวครับผม
เราเป็นแบบไหนคะ
ต้องเรียกว่าลุค original เลยครับ
เป็นลูก original เลย
แค่มีคนจับก้นแล้วเราก็รู้สึกแบบไม่โอเคแล้ว
สเปคของอาติล่าเป็นแบบไหน
ไม่มีสเปคตายตัวเลยครับ คุยกับใครแล้วจะรู้สึกดี ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็เหมือนกันครับ
อะไรคือความยากของการทำ OnlyFans นะ
ยากไปซะทุกเรื่องเลยครับ
คิดว่าอะไรคือจุดขายของตัวเองคะ
ความเป็นกันเองครับ
เป็นกันเองนะแต่คนขี้อายทำไมชอบให้คนอื่นเรียกตัวเองว่า daddy คิดว่าของตัวเองใหญ่ไหมครับพอใจกับขนาดของตัวเองหรือเปล่าวันหนึ่งเนี่ยรุกสูงสุดในกี่คนเราบ่งบอกรสนิยมทางเพศของเราชัดเจนว่าเราเป็น queer เพราะอะไรคะ
ไม่ได้มีรสนิยมทางเพศตายตัวเลยครับ
ท่าไหนที่ชอบมากที่สุดคะชอบผู้หญิงหรือผู้ชายมากกว่ากันนะทำหน้ามาหรือเปล่าคะขอดูจมูกเลยได้ไหมอันนี้คางทำไหมคะโอ้โอ้ก็ดีอยู่นะคะ <laughs> รอยสักเยอะมากเลยสักรูปอะไรบ้างถอดถอดให้ดูเลยได้ไหมพี่ช่วยพี่ช่วยแป๊บนึง ช่วงไหล่นี้เป็นเป็นปีก
ตัวใช่ครับเป็นปีครับ
อืมโอเคอยู่นะคะหน้าท้องสวยนะคะเนี่ยเสื้อไม่ยังไม่ต้องใส่เดี๋ยวเอาไปซักให้เดี๋ยวดาวไปซักให้แล้วเดี๋ยวดาวส่งคืนนะคะเดี๋ยวขอไปดมก่อน